หนุ่ยไหวป่ะเอา
อ้วกเหี้ยอะไรเนี่ย
เบียร์เบียร์
อ้วกเหี้ยอะไร
ล้าง
ไหวไหมเนี่ย
ล้างปากหน่อยล้างปากหน่อย
น้ำปังไว้
เออเอา นี่น้ำเปล่าจริงอันเนี้ย เลย
เออเอาเนี่ยวันนี้วันนี้ไหวไหมมึงอะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้เหี้ยขากแรงเยอะจริงนะมึงอะ
เฮ้ยมึงไหวไหมเนี่ย เฮ้ย
เฮ้ยหนุ่ย อุ้ย อ้วกไปข้างนอกที่อ้วกรถตัวมึงทำไมเอ้า
เออตัวเหี้ยเลย
เฮ้ยมึงเยี่ยวเปิดกางเกงดิไอ้เหี้ย เฮ้ยเฮ้ยเพื่อนไม่ไหวแล้วไปไปไปเพื่อนไม่ไหวแล้วไอ้เหี้ยเยี่ยวรถกางเกงแล้ว
เฮ้ยหนุ่ยเฮ้ยโอ้
นุ้ย นุ้ยถอดกางเกง
ไม่ใช่ไม่ใช่
พอพอพอ
ไม่ใช่ กูอ้วกใส่มึง
พอ
เฮ้ยถอด เฮ้ยถอดกางเกงก่อน เฮ้ยมันเยี่ยวรถกางเกงแล้วเฮ้ยมึงถอดกางเกงก่อน
พอพอพอ
เฮ้ย
เหี้ยแม่งเปียกหมดแล้วนะ
เฮ้ยมึงถอดกางเกงก่อน เฮ้ยมึงไม่ไหวแล้ว
โอเคว่ะ
เออโอเคนะ